สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมา พูดเรื่องการเข้าโค้งเนาะ ว่าเข้าโค้งขึ้นเขาลงเขาเราควรอยู่เลนไหนเนาะ เข้าโค้งซ้ายเข้าโค้งขวาเนาะ อันนี้ผมรถเปล่าเนาะเดี๋ยว อันนี้จะแนะนำสำหรับ มือใหม่นะ พี่ๆน้องมือใหม่สำหรับถ้ามือเก่าแล้วชำนาญแล้วก็ ฟังไว้เผื่อเอาไปปรับใช้เพิ่มเติมได้ทุกคน ถ้าเป็นรถหนักนะทุกคนเวลาเข้าโค้งนะอันดับแรกเลย คือความเร็วต้องให้น้อยชะลอความเร็วได้ยิ่งดีแต่ ในกรณีที่เราชำนาญทางแล้วอะไรประมาณเนี้ย ที่ผมใช้เนาะ ก่อนอื่นเลยเราต้องดูก่อนทุกคนว่าโค้งที่เราจะเข้าเนี่ยมันโค้งมากโค้งน้อย แบบโค้งหักศอกไหมหรือว่า โค้งประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วต้องดูที่ถนนเนี่ยทุกคนเนี่ยเห็นไหมถนนอ่ะช่วงโค้งอ่ะมันเอียงไหมอย่างเงี้ยเขาเอียงรับโค้งเนาะเราก็สามารถเข้าตามลายได้เลยทุกคน เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเราเข้าตามลายได้เลยถ้าเกิด รถหนักขอเข้าตามลายแต่ผมแนะนำให้ลดความเร็วนิดนึงเนาะ จากปกติ เราวิ่งอยู่40แล้วก็ลงมาสัก10อะไรประมาณเนี้ยสมมติว่า50เข้าโค้งนี้เคยเข้า50ก็ลดลงมา มันอยู่ที่รถที่เราบรรทุกเนี่ยนะว่าเราบรรทุกสินค้าอะไรเป็นประเภทอะไรทุกคนถ้าเป็นตู้คอนเทนเนอร์อ่ะโอกาสที่แบบ จะพลิกเยอะเห็นไหมเวลาเขาเข้าโค้งอ่ะโค้งแรงๆแล้วพลิกอ่ะ ของผมนี่จะดูพื้นอันดับแรกเลย ของผมจะดูพื้นก่อนเลยว่า โค้งมันรับไหมเขาเรียกว่าโค้งรับหรือไม่รับ ถ้าเราโค้งทางขวา เราโค้งไปทางนี้เนาะ พื้นทางขวาต้องต่ำกว่าข้างซ้ายนะข้างซ้ายจะต้องสูงเพื่อจะวงสวิงเข้าไปได้ แต่ถ้าเกิดอย่างนี้ก็โอเคอยู่สูสีอยู่อย่างเงี้ยแต่เราก็ค่อยๆเข้า แต่ถ้าเกิดว่าเราชำนาญอ่ะส่วนมากนะผมรถหนักนะถ้าเกิดว่าส่งอ่ะ ถ้าใครสายส่งแล้วแบบว่า ลงเขาอย่างเงี้ยจะส่งขึ้นเนินขึ้น มอข้างหน้าอะไรเงี้ยเหมือนดอยคานะทุกคน ผมก็ปล่อยไหลลงไปใช่ไหม70-80อย่างเงี้ย เราคิดว่าเราเอาอยู่แต่เราต้องดูรถหลังนะ ผมจะตัดโค้งทุกคนผมจะอาศัยวิธีการตัดโค้ง การเข้าโค้งผมจะอาศัยตัดโค้งรถหนักเนาะถ้าเกิดว่า เราชินทางอย่างเงี้ยเรารู้แล้วว่าเราเอาอยู่อย่างเงี้ย ผมก็จะตัดโค้งนะ สมมุติเราจะโค้งซ้ายใช่ไหมเราก็อยู่เลนขวาเลยพอมาช่วงประมาณกลางๆโค้งนะเราก็ตัดโค้งเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแต่เราต้องดูรถหลังนะว่าไม่เดือดร้อนคนอื่นว่าไม่มีรถหลังตามมานะ มันอันตรายนะขับแบบนี้แต่ว่าเราต้องดูให้ดีอย่างเงี้ย ไม่มีปุ๊บผมก็จะเข้าประมาณเนี้ยทุกคน เห็นไหม นี่นะอย่างนี้ก็ผมก็ตัดนะถ้าเป็นอย่างนี้ผมก็จะตัดเลยนะพอมาปุ๊บก่อนเข้าโค้งปุ๊บเราจะชะลอความเร็วแล้วก็ ผมก็จะตัดเข้าเลย และอีกกรณีหนึ่งทุกคน สมมุติว่าเราเอารถไม่อยู่นะ รถมันจะพลิกใช่ไหม เวลาเราเข้าโค้งอ่ะ ปุ๊บแล้วน้ำหนักมันจะเทอย่างนี้ใช่ไหม ผมมีอยู่อย่างหนึ่ง ผมใช้บ่อยมากเลย เวลาเรามาปุ๊บเราชะลอใช่ไหมพอเราชะลอปุ๊บ เข้าโค้ง ยังไงอ่ะเขาเรียกเข้าโค้งแบบตัดโค้งอ่ะแบบเข้าเลนนู้นแล้วปาดมาเลนนี้อะไรเงี้ยแต่ต้องดูรถหลังใช่ไหม พอมันเหมือนมีอาการว่าหางมันจะดึงบางรุ่นหางเขาจะดึงไว้ให้เราใช่ไหมหางมันจะดึงเหมือนว่ามันจะตะแคงอย่างเงี้ย เข้ามาช่วงประมาณสักครึ่งโค้งนะ เหยียบคันเร่งส่งแล้วก็หักคืนทุกคน นี่นะสมมติ นะทุกคน โค้งอย่างนี้นะ ผมจะเข้าไปข้างในปุ๊บ เข้าปุ๊บพอมาประมาณนี้ปุ๊บมันเหมือนจะเอาไม่อยู่ใช่ไหม เราก็หักออกเลยหักออกแล้วเหยียบส่งเลย แล้วพอทางตรงแล้วเราค่อยชะลอ ใช้ได้เลยแล้วพอทางตรงแล้วค่อยเบรก อย่าไปเบรกแบบพอเข้าโค้งพอเอาไม่อยู่ปุ๊บตกใจเบรกอย่างเงี้ย อันนี้ที่ผมเทคนิคที่ผมใช้นะส่วนตัวผมนะครับอันนี้เป็นส่วนตัวใครจะใช้แบบไหนก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ความถนัดของเรา เนี่ยอย่างเนี้ย โค้งหักมากนะทุกคน อย่างเงี้ยโค้งหักมากเลยผมก็จะตัดอันนี้ผมรถเปล่าเนาะรถหนักผมก็จะชะลอความเร็วมากกว่านี้ผมก็จะตัดมาเนี่ยพอมาเนี่ยช่วงประมาณนี้ปุ๊บพอจะหลุดโค้งปุ๊บผมก็จะออกปุ๊บเนี่ยมันจะหลุดอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วก็ออกแล้วก็เหยียบส่งไปเลยเหยียบมาแล้วให้กระชากหางตรงไปเลยมันจะได้ไม่มีแรงเหวี่ยงถ้าไม่งั้นแบบพอมีแรงเหวี่ยงมันก็จะพลิกเนาะ ลองดูก็ได้ครับเวลาเราขับรถอ่ะลองทำแบบ ที่ผมว่าเนี่ยลองใช้ดู เอาไปปรับใช้ดูเผื่อได้ถ้าเกิดไม่ถนัด ก็ไม่ชำนาญก็อย่าไปลองนะมันพลาดมาแล้วไม่คุ้ม แต่ทางที่ดีอ่ะพอเราจะโค้งปุ๊บเราชะลอความเร็วไว้ก่อน แต่เบรกไว้ก่อนก่อนจะเข้าโค้ง ให้สังเกตดีๆโค้งมันจะรับกับโค้งไม่รับทุกคน ถ้าโค้งไม่รับเนี่ยเหมือนเนี่ยตรงเนี้ยโค้งไม่รับ โค้งแล้วแบบ สมมุติว่าเข้าโค้งมาอย่างนี้ใช่ไหมเข้าโค้งมาอย่างนี้ปกติโค้งมันจะต้องเอียงอย่างนี้ใช่ไหมโค้งหาอย่างนี้แต่โค้งมันจะเอียงไปเงี้ย โค้งอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเอียงออกไปอย่างเงี้ยน่ะ อันนั้นน่ะที่เกิดอุบัติเหตุอย่างนั้นจะเป็นอย่างนั้นน่ะ อย่างนี้ก็ยังพอเอียงอยู่เห็นไหมทุกคนจะเอียงรับอย่างนี้แต่บางทีโค้งมันจะเทออกนั่นแหละ แต่ที่เนี่ยโค้งเยอะที่แม่สอดเนี่ย แต่ถ้าโค้งกว้างๆอย่างนี้ก็เข้าตามลายได้ทุกคน สบายสบาย ส่วนมากที่ตัดแบบโค้งมันจะติดติดติดกันอ่ะเราก็ต้องดูแบบรถหลังด้วย ถ้าโล่งๆอ่ะผมตัดประจำอยู่แล้วทุกคนแต่ถ้าเกิดว่ามีรถมาผมก็จะชะลอความเร็วเอา ชะลอค่อยๆเข้าแล้วก็เข้าตามลาย เส้นถนนนี่แหละครับจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุเน้นความปลอดภัยไว้ก่อนครับ เนี่ยโค้งเนี่ย ไม่รับทุกคน ลงหลายทีแล้วผมมาเนี่ย พอลงมาปุ๊บเอียงลงมาปุ๊บพอมาตรงเนี้ยปุ๊บเทกระจาดตรงคอสะพานนี้เลย เกิดอุบัติเหตุบ่อยครับตรงเนี้ย เดี๋ยวผมดูได้กม.ที่เท่าไหร่ ก่อนถึงด่านแม่ละเมาเนี่ย แล้วเมื่อกี้นี้ ที่ระบบบอลโว่ผมไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าผมทำไปแล้วเนาะ ใครที่ดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าผมได้นะทุกคน ถ้าคลิปผมมันคำพูดผมมันช้า บางคนต้องการความเร็วก็กดที่มุมขวาของจอ ด้านบนนะครับเป็นรูปฟันเฟืองอ่ะกดปุ๊บแล้วก็เพิ่มความเร็วได้ครับเลือกความเร็วเอา นี่เนาะช่วงกม.ที่36เนาะกม.36เข้าไปแม่สอด โค้งนั้นน่ะไม่รับเทกระจาดเลยทุกคน